สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในประเด็นใหญ่ที่กำลังสร้างคำถามในสังคมการเมืองไทยอย่างเข้มข้น รัฐบาลรักษาการสามารถยุบสภาได้จริงหรือไม่ นี่ไม่ใช่แค่ข้อกฎหมายธรรมดา แต่คือปมสำคัญที่อาจกำหนดอนาคตทางการเมืองไทยว่าจะเดินหน้าไปอย่างไรต่อ หลังจากที่ประเทศไทยเข้าสู่ช่วงรัฐบาลรักษาการคำถามนี้ก็ผุดขึ้นมาแทบจะทันที เพราะในภาวะที่ยังหานายกรัฐมนตรีตัวจริงไม่ได้ หลายฝ่ายจึงตั้งข้อสงสัยว่า นายกรัฐมนตรีรักษาการจะมีอำนาจเต็มเหมือนนายกรัฐมนตรีปกติหรือไม่ โดยเฉพาะอำนาจยุบสภาที่ถือเป็นไม้ตายทางการเมือง คำถามนี้ไม่เคยมีคำตอบที่ชัดเจนในประวัติศาสตร์ไทย เพราะเรายังไม่เคยเจอสถานการณ์ที่คล้ายกันแบบนี้มาก่อน ความเห็นจากกฤษฎีกา เริ่มจากฝ่ายกฎหมายที่เป็นทางการที่สุด เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ออกมาย้ำชัดว่า รัฐบาลรักษาการไม่มีอำนาจยุบสภา เหตุผลคือการยุบสภาเป็นอำนาจเฉพาะตัวของนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งเต็มเท่านั้น ถ้าจะทำจริงๆ ก็อาจต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความเพื่อความชัดเจน นี่คือท่าทีที่เรียกได้ว่า ระมัดระวัง และต้องการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะเกิดข้อถกเถียงใหญ่ในอนาคต แต่ในอีกฟากหนึ่ง สรวงศ์เทียนทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย กลับยืนยันตรงกันข้าม เขาเชื่อว่ารัฐบาลรักษาการสามารถยุบสภาได้ และถือเป็นออปชั่นทางกฎหมายที่อยู่ในมือ หากสถานการณ์ทางการเมืองถึงทางตันจริงๆ พูดง่ายๆก็คือ ฝ่ายการเมืองมองว่าอำนาจนี้อาจช่วยปลดล็อกความขัดแย้งได้ โดยส่งไม้ตัดสินกลับไปให้ประชาชน ความเห็นจากนักวิชาการและอดีตผู้พิพากษา เมื่อหันมามองในแวดวงวิชาการและอดีตตุลาการ จะเห็นภาพที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น บวรศักดิ์อุวโน อดีตคณบดีนิติศาสตร์จุฬาบอกว่า รัฐธรรมนูญไม่ได้ห้ามรัฐบาลรักษาการยุบสภา แต่การจะยุบได้ต้องทำผ่านพระราชกฤษฎีกา และเสนอโดยนายกรัฐมนตรีรักษาการไปยังพระมหากษัตริย์ อย่างไรก็ตาม ในทางปฏิบัติยังไม่เคยมีมาก่อน ที่รัฐบาลรักษาการจะใช้วิธีนี้ ชูศักดิ์ศิรินิลก็เห็นด้วยว่า รัฐบาลรักษาการมีอำนาจเหมือนนายกรัฐมนตรีทั่วไป จึงสามารถยุบสภาได้ วรเจตน์ภาคีรัตน์อาจารย์นิติศาสตร์มธรรมศาสตร์ เสริมว่า รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดห้ามใครไว้ ดังนั้นนายกรัฐมนตรีรักษาการก็ควรมีสิทธิเสนอพระราชกฤษฎีกายุบสภาได้เช่นกัน
แต่ในอีกด้านหนึ่ง ปริญญาเทวนิรุมิตรกุล ยืนยันว่า หากนายกรัฐมนตรีตัวจริงพ้นจากตำแหน่งไปแล้ว ผู้รักษาการจะไม่มีอำนาจยุบสภา เพราะการยุบสภาเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีที่มีตำแหน่งครบถ้วนเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ที่ทำหน้าที่ชั่วคราว
จรัญ ภักดีธนากูล อดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ก็เตือนว่าการยุบสภาเป็นเรื่องใหญ่เกินกรอบของรัฐบาลรักษาการที่ควรทำได้เพียงงานประจำ การไปแตะเรื่องนี้อาจกระทบต่อความชอบธรรมของรัฐบาล วิเคราะห์ภาพรวม เมื่อเรารวมทุกความเห็นเข้าด้วยกัน จะได้ภาพที่น่าสนใจ ฝ่ายกฤษฎีกาและนักวิชาการบางส่วน มองว่ายุบสภาไม่ได้ ฝ่ายการเมืองและนักวิชาการอีกกลุ่ม มองว่ายุบสภาได้
ฝ่ายอดีตตุลาการเตือนว่าควรหลีกเลี่ยง แม้กฎหมายอาจไม่ห้ามก็ตาม
นี่คือความขัดแย้งเชิงกฎหมายและการตีความที่ยังไม่มีใครฟันธงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลกระทบและความเสี่ยง หากรัฐบาลรักษาการเดินหน้ายุบสภาจริง สิ่งที่จะตามมาคือ การเลือกตั้งใหม่ อาจแก้ปัญหาความชะงักงัน แต่ก็เสี่ยงถูกท้าทายทางกฎหมาย มีโอกาสสูงที่จะถูกยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความความชอบธรรม และถ้าศาลตัดสินว่าไม่ถูกต้อง ผลที่ตามมาจะสร้างความปั่นป่วนยิ่งกว่าเดิม ในทางกลับกัน หากรัฐบาลรักษาการไม่ยุบสภา กระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่ในสภาก็ยังต้องเดินต่อไป แต่หากสภาไม่สามารถหาข้อสรุปได้ ก็จะกลายเป็นทางตันเช่นเดิม และยืดเยื้อ ทางออกที่เป็นไปได้ แล้วเรามีทางออกอะไรบ้าง ยุบสภาเลย เป็นการคืนอำนาจให้ประชาชน แต่มีความเสี่ยงทางกฎหมายสูง และอาจถูกท้าทายจนความไม่แน่นอนยืดเยื้อ ไม่ยุบสภา ให้สภาเดินหน้าหานายกรัฐมนตรีใหม่ต่อไป ข้อดีคือไม่เสี่ยงเรื่องกฎหมาย แต่ถ้าเลือกนายกไม่ได้ ก็จะเกิดสุญญากาศการเมืองต่อเนื่อง ให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ ถือเป็นทางออกที่ปลอดภัยที่สุด เพราะจะได้คำตอบชัดเจนว่า รัฐบาลรักษาการมีอำนาจยุบสภาหรือไม่ แม้อาจใช้เวลา แต่จะสร้างบรรทัดฐานให้ในอนาคตไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำ สรุปปิดท้าย คำถามว่ารัฐบาลรักษาการยุบสภาได้หรือไม่ ไม่ใช่แค่การตีความกฎหมายธรรมดา แต่เป็นบททดสอบของระบอบการเมืองไทย ว่าเราจะเดินไปข้างหน้าด้วยกติกาที่ชัดเจน และยอมรับได้ทุกฝ่าย หรือจะยังคงอยู่ในพื้นที่สีเทาที่เปิดให้ตีความไม่รู้จบ ทางออกสุดท้ายอาจไม่ใช่การเลือกได้หรือไม่ได้เพียงอย่างเดียว แต่คือการหาความชัดเจนที่ทุกฝ่ายยอมรับได้ และทำให้ประชาชนมั่นใจว่ากติกาการเมืองของไทยนั้นแฟร์จริงๆ